สวัสดีค่ะวันนี้ดาวไปได้อิฐบล็อกมาแบบนี้นะคะเป็นอิฐบล็อกแตกๆค่ะนี่แต่ที่สำคัญมีรูแบบนี้ด้วย ในรูมีหอยทากด้วยนะคะเคาะหอยทากออกให้หมด <laughs> เดี๋ยวมันจะกินต้นไม้เรานะก็ เนี่ยค่ะได้อิฐบล็อกมาแบบนี้มีรูแบบนี้เดี๋ยววันนี้ดาวจะเอาอิฐบล็อกแบบนี้เนี่ยมาปลูกต้นไม้กันค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าดาวจะเอามาปลูกต้นอะไรแล้ว แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะหลังจากที่เราได้อิฐบล็อกมาแบบนี้นะคะ นี่ ที่เห็นอยู่นี่นะคะก็จะไปหาต้น จำพวก ไม้พวกแคคตัสนะคะเอามาอันนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นว่านงาช้างแคระนะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆม้าเวียนนะดาวก็ไปดึงหน่อเข้ามานะคะเรียบร้อยเดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะก่อนอื่นเนี่ยดาวเอาดินสำหรับ ปลูกแคคตัสแหละก็เอามาใส่นะคะ ใส่ร่องใส่รู ให้เต็มแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยเราจะปลูกกันไว้ในร่มนะคะ กลัวว่าฝนตกน้ำจะขังไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าตัวอิฐบล็อกเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเป็นรูพรุนนะคะ ไม่มันขังก็ขังไม่นานค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราปลูกในร่มนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะใส่มะพร้าวทะเลทรายค่ะตรงนี้ แล้วตามด้วย เราจะเอางาช้างแคระนะคะเอาไว้ข้างล่าง จะได้ดูแบบว่าเป็นมิติ เหมือนดอกไม้อะไรอยู่ข้างล่าง ทีนี้เราจะหาแบบว่าหาอะไรห้อยๆหน่อยนะคะหาอะไรมาห้อยหน่อยๆก็เอานี่ละกัน แค่นี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำค่ะรดน้ำ เพื่อล้างดินนะคะแล้วก็ นั่นด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปตั้งวางในบ้านได้เลยนะคะเอาไปตั้งบนโต๊ะหรือว่าริมหน้าต่างได้เลยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะก็ให้โดนแดดได้นะคะ และสำหรับการรดน้ำก็ไม่ต้องรดบ่อยค่ะ รดแค่อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะคะ การรดน้ำก็ไม่ต้องรดชุ่มมากนะ รดแค่แบบว่าพอดีพอดีค่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้ไอเดียนะคะ ใช้จินตนาการของเราในการปลูกต้นไม้ ใช้วัสดุที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้สวยๆแบบนี้ เอาไปพิงข้างกำแพงหรือเอาไปพิงไว้ข้างบ้านตรงไหนก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ขอบอกว่าวิธีนี้เนี่ยทำแล้วสวยไม่เหมือนใครก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ